สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่ไปค่ะในช่อง web's way นะคะวันนี้ค่ะจะเป็นอัปเดตของเดือนที่สามที่มาถ่ายในเดือนที่สี่ <laughs> เพราะว่าวุ่นวายเหลือเกินในเดือนที่แล้วมาเรามาพูดถึงดีกว่าว่าในเดือนที่สามนะที่ผ่านมาพี่เว็บก้าวหน้าในเป้าหมายต่างๆช้ามากเหมือน มีงานให้ทำเยอะแยะไปหมดจนเอ๊ะนี่เราได้ทิ้งงานอื่นๆเพื่อมาเดินตามความฝันจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่พอกลับไปดูนะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงานเลยนะมันกลายเป็นว่าเรื่องงานบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องแบบชีวิตส่วนตัวเป็นหลักก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีบางอย่างผิดปกติแหละเพราะว่าเพื่อนมองว่าในขณะที่เพื่อนทำงานไปด้วยเพื่อนทำเรื่องอื่นๆได้มากกว่านี้อีกอะแต่พอไปตอนนี้ทำแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นผลอะไรสักเท่าไหร่ก็เลยมาทบทวนตัวเองแล้วก็บวกกับเพิ่งอ่านเรื่อง effortless ที่เพื่อนเพิ่งสรุปไปอะว่าคนเก่งคิดง่ายไม่คิดยากแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งสรุปกับ The Power of Self Confidence นะพี่ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อที่พี่กำลังเป็นอยู่อะคือพี่อะใช้โฟกัสแบบกระจายคือเหมือนประเมินตัวเองสูงเกินไปอ่ะอันนี้พูดในกรณีแรกเลยพี่มองว่าพี่สามารถแบ่งเวลาสมมุติว่าพี่ว่ามีการเดินตามความฝันประมาณสามเป้าหลักๆนะก็คือลดน้ำหนักเอ่ยวาดรูปเอ่ยเขียนหนังสือเอ่ยใช่ป่ะพี่คิดว่าสามอย่างเนี้ยพี่เว็บสามารถทำได้ในหนึ่งวันแล้วค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดด้วยแต่มันกลายเป็นว่าพอพี่เว็บทำสามอย่างเนี้ยมันไม่ดีสักอย่าง เข้าใจเลยว่าในหนังสือ Effortless ก็ตามหรือว่าในหนังสือ The Power of Self Confidence ก็ตามหรือว่าหนังสือเล่มพัฒนาอื่นๆน่ะเขาก็จะบอกว่าคุณควรจะต้องโฟกัสทีละอย่างแต่พี่โฟกัสทีละสามอย่างพี่มองว่าคนอื่นอาจจะทำได้แต่ตัวเองอ่ะอาจจะเลเวลไม่ถึงคนเหล่านั้นอ่ะหรือว่าระดับชั้นความสามารถในการวางจุดสนใจหรือว่าความสามารถในการโฟกัสของพี่อ่ะในหนึ่งวันมันไม่สามารถทำได้ทีเดียวสามอย่างอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะถ้าหากว่าทำสามอย่างแบบไม่ต้องมีประสิทธิภาพมันทำได้แต่มันไม่ดีไงมันไม่ได้ก้าวหน้าก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเดินทางผิดแล้ว รวมทั้งไปค้นเจอเครื่องมืออันหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโฟกัสหรือว่า hyper focus เนี่ยเพื่อสรุปไว้แล้วนะแต่ยังไม่ได้อัดคลิปแต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะทำแหละเร็วๆนี้ก็ค้นพบว่าเออว่ะถ้าหากว่าในหนึ่งวันพี่สามารถเดินได้สิบเก้าเล่นเป็นเกมเลยในหนึ่งวันพี่สามารถเดินได้สิบเก้าแล้วภารกิจของพี่อ่ะพี่ให้มีสามอย่างหลักๆใช่ป่ะแต่สามอย่างเนี้ยมันห่างกันมากเลยนะมันห่างช่องละประมาณห้าเก้าแปลว่าถ้าพี่ทำครบทั้งสามอันพี่จะต้องมีพลังงานในการก้าวเดินสิบห้าก้าวแต่พี่มีพลังงานต่อวันแค่สิบเก้าไงมันทำให้การที่พี่ทำสามอย่างพร้อมกันอ่ะมันก็จะคือไปช้ามากเดินไปไม่ครบรอบสักทีกว่าจะก้าวหน้ากว่าจะก้าวหน้าแต่ถ้าหากว่าพี่เว็บโฟกัสอย่างเดียวใช่ป่ะแต่ละวันที่พี่อ่ะทุ่มเทลงไปมันก็จะพุ่งไปไกลเว้ยสองอย่างเนี่ยก็คือแตกต่างกันแล้วนะผลลัพธ์ที่เห็นความแข็งแกร่งที่ได้หรือว่าความรู้สึกถึงการทำสำเร็จในแต่ละวันมันจะคนละแบบกันไปเลยเว้ยพี่ก็เลยคิดว่าอ๋อ ที่เรารู้สึกมันทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญอย่างนี้ เพราะว่าพี่ใช้พลังงานมากเกินความจำเป็นแทนที่ทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ดันทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้ผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่รู้ตัว ทั้งที่ตัวเองอ่านหนังสือมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ แต่เวลาเอามาปรับใช้จริงๆอ่ะเราประเมินตัวเองสูงเกินไปอ่า นั่นแหละทำให้ทั้งลดน้ำหนักเอ่ยทั้งเขียนหนังสือเอ่ยทั้งวาดรูปเอ่ยก้าวหน้าน้อยมากในเดือนที่สามหนืดแบบหนืดเลย แต่ถามถึงว่าพอรู้ตัวในช่วงประมาณอาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่สามตอนนี้เริ่มปรับตัวอาทิตย์หนึ่งพี่มองว่าเฮ้ยมันดีขึ้นเยอะหลังจากที่พี่โอเคพี่จะให้ความสำคัญกับแค่การลดน้ำหนักก่อนเพราะว่ามันมีเส้นตายที่ชัดเจนก็คือในเดือนเจ็ดพี่จะต้องมีน้ำหนักตัวเลขด้านหน้าเป็นเลขเจ็ดให้ได้นะจ๊ะคราวนี้ก็เลยจะต้องเขียนเป้าใหม่แบบชัดเจนมากขึ้นมันไม่ได้เป้าใหม่หรอกมันคือเป็นระบุภาพของภารกิจให้ชัดเจนภายในวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดพี่จะต้องมีน้ำหนักบนตาชั่งแบบใส่เสื้อผ้าครบเซ็ต full option เวลาไปหาหมอนะน้ำหนักควรจะอยู่ที่เจ็ดสิบแปดกิโลกรัม ภาพชัดเจนไงเห็นปะพี่แบบโอ้โอ้ my god ก็เหลือเวลาประมาณสามเดือนนิดๆคือเรื่องวาดรูปเนี่ยก็อาจจะทำบ้างถ้าหากว่าสูงโอ้วันนั้นออกกำลังกายเต็มที่แล้วทำอาหารกินเองจนแบบครบ full set แล้วแล้วก็อาจจะค่อยมาเออฝึกวาดรูปสักหน่อยไหมหรือว่าเขียนหนังสือที่ตัวเองอยากเขียนสักหน่อยนะล่าสุดกำลังเขียนอันนี้อยู่คู่มือการรับมือหากไปต่างโลกอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ลองเขียนเองอันนี้ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนได้ใจขายนะคือเหมือนอยากรู้ว่าตัวเองจะมีความสามารถในการเขียนหนังสือจบเล่มได้หรือเปล่าก็เลยจะตบภารกิจลงมาคร่าวๆก็คือหนึ่งเลยในปีนี้ก็จะต้องลดน้ำหนักให้ได้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือว่าเป็นไปได้คืออยากมีซิกแพค สองก็คืออยากวาดรูปจนสามารถสร้างอาร์ตทอยเกี่ยวกับนกของพี่ให้ได้อะเห็นไหมชัดขึ้นแล้วนะชัดขึ้นนะต่อไปอันที่สามก็คือพี่อยากจะมีหนังสือภาพหนึ่งเล่มของตัวเองคือมันไม่จำเป็นจะต้องขายเว้ยมันเป็นแค่หนังสือภาพเกี่ยวกับคู่มือการรับมือหากไปต่างโลกของพี่ออกมาให้เสร็จสามภารกิจนี้คืออยากจะอัดเข้าไปใน portfolio ในปีถัดไปว่าฉันทำสามสิ่งนี้สำเร็จแล้ว และนี่คือเข้าเดือนที่สี่แล้วค่ะกำลังจะหมด quarter แรกด้วยนะไม่เป็นไรเรายังมีเวลาเรารู้ตัวนะคะฉะนั้น ภายในสิ้นเดือนเนี้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสาม พี่คิดว่า ช่วงวันที่สามสิบเมษายนหรือว่าอีกประมาณสิบหก สิบห้า สิบหกวันหลังจากเนี้ย พี่ควรจะต้องมีน้ำหนักแปดสิบกิโลได้แล้วเว้ยคือตอนเนี้ยสู้กันระหว่างแปดสิบสาม แปดสิบสี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันยังไม่แปดสิบสองนาทีก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าพี่ปรับเรื่องการกินกับเรื่องการออกกำลังกายให้มันดีกว่านี้คือโฟกัสไอ้ทำกับข้าวกินเองก่อนแล้วก็ออกกำลังกายให้มันครบ full course ก่อนเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นนะถ้าหากว่าโฟกัสด้านนี้เสร็จแล้วอะพี่คิดว่าน้ำหนักของพี่ภายในวันที่สามสิบเมษามันน่าจะลดไปได้อย่างน้อยเอ่อหนึ่งถึงสองกิโลตอนนี้มันคือสู้กันระหว่างแปดสิ สิบสาม แปดสิบสี่ ใช่ไหมพี่อาจจะประมาณ แปดสิบ คือดีที่สุด แต่ถ้าหาว่าไม่ได้พี่น่าจะเหลือประมาณ แปดสิบเอ็ด อันนี้คือเป้าหมายของพี่ในเดือนเมษายนนี้นะจ๊ะว่าถ้าหากว่าโฟกัสแค่อย่างเดียวน้ำหนักมันจะลงไปจนถึงเลข แปดสิบ หรือว่า แปดสิบเอ็ด ได้หรือไม่นะจ๊ะ นี่เป็นอัปเดตของเดือนสาม เฮ้ยเดินตามความฝันนะบางทีนะมันไม่มีกรอบเกินไปด้วยซ้ำอะตัวพี่เองอะไม่มีกรอบเกินไปทำให้แวะชอบแวะกลับไปทำนิสัยเดิมๆโดยไม่รู้ตัวเออการทำคลิปแบบนี้มันดีนะมันเอาไว้ดูแล้วก็เวลาตัดก็จะเคาะกะโหลกตัวเองไปทีนึงว่าเอ้ยเว็บ มั่วซั่วแล้วนะก็มาทำช่วงสงกรานต์พอดีก็สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะคลิปนี้จริงๆอยากจะลงก่อนสรุปหนังสือนะแต่ก็กลัวว่าเอ้ยไอเว็บนี่มันมั่วซั่วว่ะทำคลิปอะไรแต่มันเป็น web's way ไงมันก็คือเส้นทางที่เราเลือกเดินขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามช่อง web's way นะคะก็คือดีใจมากไม่คิดว่าจะมีคนดูการสรุปหนังสือของเราด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่าเขามีช่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาด้วยนะเรื่องการเดินทางตามความฝันของเว็บอะก็คือดีใจ <laughs> นะแล้วก็ ลุยกันไปจนถึงสิ้นปีแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป ไป